สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ LINE เกมเศรษฐีนะครับ ก็มีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นตัวละครใหม่นะครับ เป็นตัวละครที่เคยมีใน LINE เกมเศรษฐีแล้วเซิร์ฟไทยนะครับ แต่เหมือนครั้งเนี้ยเอามาผสมกันคือเป็น 2 ตัวละครใน 1 การ์ดนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่า ความสามารถมันคืออะไร แล้วก็วิธีหาเนี่ยหายังไงนะครับ ก็ ซึ่งการ์ดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ใบ แต่การ์ดที่เด็ดที่สุดนะครับ ก็คือตัว 2 ตัวละครใน 1 การ์ด ก็คือตัวนี้นี่แหละ ก็คือชื่อการ์ดว่าคู่หูยุนอา and ซากุระนะครับมาดูความสามารถของตัวนี้ก่อนนะครับ ที่เป็นตัวหลักเลยนะ ค่าคุมเต๋าเนี่ย 95 สูงนะ สูงมากอ่ะ คือ ตอนเนี้ยถ้าเพื่อนๆคิดว่า 95 เนี่ยสูง ซึ่งเพื่อนๆลองไปดูเซิร์ฟเกาหลีดิ เซิร์ฟเกาหลีนี่คุมเต๋านี่รู้สึกว่าไป 99 หรือ 100 แล้วนะ ผมไปเห็นมา โอ้โหแบบนับวันนี่คือแบบค่าคุ้มเต๋านี่เยอะขึ้นอ่ะนะครับ มาดูจี้ติดตัวนะครับ จี้ติดตัวก็คือเมื่อมาตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอกาส 30% ยกเว้นค่าผ่านทางและไปยังพื้นที่ที่เลือกของฉันนะครับ ก็คือ อารมณ์เหมือนคล้ายๆกล่องบินนะ แต่ เวลาตกเมืองตัวเองมันไม่ต้องไปบิน คือ พอจี้มันออกเนี่ย ให้เราเลือกได้เลยครับว่าเราจะไปพื้นที่ตรงไหนนะครับ อย่างสมมติเรามีเมืองสร้างเมือง ถ้าเกิดเราสร้างเมืองไว้ 5 เมือง เราก็ต้องเลือกครับว่า 1 ใน 5 เนี้ยเราจะไปตกตรงไหนในเมืองตัวเองนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าพอจี้มันออกปุ๊บไปตรงไหนก็ได้ของแผนที่ไม่ใช่นะ คือมันจะจำกัดเฉพาะไปได้เฉพาะในตรงที่ เมืองของเรามีอ่ะหวังว่าเพื่อนๆจะไม่งงเนาะ ผมว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ไม่งงอยู่แล้วแหละสำหรับความสามารถนะครับสำหรับ skill เมื่อตกยัง landmark ของตัวเองนะครับ โอกาส 70% สร้างหลุมดำเชื่อมต่อกับพื้นที่ที่เลือกของฉันนะครับ แล้วก็ค่าผ่านทางเพิ่มคูณ2คูณ4คูณ8นะครับ ก็ดีนะ นะครับ เพราะว่าอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดตัวจี้ติดตัวออกเนี่ย 30% เนี่ย แล้วถ้าเราย้ายไปตรงตก ตรงที่เป็น landmark อ่ะ แล้วถ้า skill ออกอ่ะ โอ้โห เราสามารถ ดักฝ่ายตรงข้ามตรงจุดสตาร์ทก็ได้ หรือตกตรงไหนก็ได้อะครับ คือดักคือเราต้องดูกะจังหวะให้ดีในการสร้างหลุมดำอะนะครับ ก็ถ้าถามว่าโหดไหม มันก็โหดกลางๆอ่ะผมว่ามันก็ไม่ค่อยโหดนะอันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวนะคือความคิดเห็นแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงสำหรับผมผมว่ากลางๆนะผมว่ามันดูไม่ค่อยโหดนะครับแต่จี้ติดตัวเนี่ยโอเคใช้ได้นะครับแต่ skill เนี่ยผมว่า มันน่าจะเอา skill ที่ดีกว่านี้มานะครับ มาดูแบบเป็นแยกตัวละครกันบ้างครับมาดูเป็นซากุระนะครับอันนี้เป็นตัวละคร1ตัวใน1การ์ดนะครับเมื่อกี้เป็น2ตัวใน1การ์ดนะครับ มาดูซากุระก่อนซากุระนะครับ จี้ติดตัวนะครับก็คือมีโอกาสขโมย marble 35% เมื่อตกยังฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายตรงข้ามมาถึงตัวเองก็คืออารมณ์เหมือนใช้ลูกแก้ววังวนเนาะนะครับก็คือ จี้ติดตัวเนี่ยมันเป็นดูดเงินฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายตรงข้ามมาตกที่เดียวกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน skill เมื่อมาตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 28% ยกเว้นค่าผ่านทางและไปยังพื้นที่ที่เลือกของฉันก็คือ ความสามารถเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับแต่เพียงแค่เปอร์เซ็นต์มันต่ำเท่านั้นเองอันนี้แค่ 28% แต่ ตัวเนี้ย30นะครับ ถ้าถามว่าไอ้ skill เนี้ยไอ้โอกาส 30% เนี่ยถ้าถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะเผื่อแบบฝ่ายตรงข้ามอ่ะ แบบเปิดวาล์วน้ำหรือดูดเราเข้า landmark อย่างเงี้ยอย่างน้อยถ้ากล่องบินอย่างน้อยถ้าไอ้ตัว 30% ออกเนี่ยอย่างน้อยมันก็ทำให้เรารอดตายได้ไงนะครับ แต่ส่วนใหญ่บางคนก็ไม่ใส่กล่องบินนะบางคนก็ใส่แปนฟ้าแปนปลอมอ่ะเอาไว้แบบกันตายอ่ะนะครับใส่แปนปลอมอ่ะต่อไปมาดูยุนอามั้งครับ ยุนอานี่รู้สึกว่าจี้ติดตัวเหมือนกันแต่ skill คนละอันกันนะครับสำหรับตัวยุนอา skill ก็คือเมื่อตกยัง landmark ของตัวเองโอกาส 55% สร้างหลุมดำเชื่อมต่อกับพื้นที่ที่เลือกของฉันก็คือความสามารถเหมือนกับ ตัวนี้เลยเหมือนกันแต่เพียงแค่ อันเนี้ย 70% แต่อันเนี้ย 55% นะครับ ก็ถ้าถามว่าโหดไหมผมว่าเฉยๆครับผมว่าดูไม่ค่อยโหดนะ นะครับวิธีหาทำไงครับวิธีหาก็นี่ครับ ต้องสะสมการ์ดอัลบั้มนะครับ ตามนี้เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้2ตัวใน1การ์ดนะครับเพื่อนๆต้องหาวัตถุดิบตามนี้นะครับก็คือต้องหาการ์ดยุนอา หาซากุระ หาสายกระเป๋าเดนิสแล้วก็หาสายกระเป๋าเดนิสเนี่ยครับ ทั้ง A บวกแล้วก็ A นะครับถ้าหาพวกนี้ได้เนี่ยก็จะได้เป็น2ตัวใน1การ์ดไปเลยนะครับแต่ถ้าถามว่าการ์ดพวกนี้หาจากไหน1ตัวใน1การ์ดเนี่ยก็ต้องมาหาวัตถุดิบตรงนี้ก่อนอ่ะ โอ้โหเอาจริงๆอ่ะ ซึ่งขอบอกว่าวัตถุดิบพวกนี้ต้องเปิดจากแพ็คพิเศษเท่านั้นผมโคตรเกลียดเลยว่าแพ็คพิเศษเนี่ย ผมว่ามันต้องมีการ์ดใดการ์ดหนึ่งที่มันออกยากแน่นอนอ่ะคือตาม step อีเวนต์แนวเนี้ยไม่ว่าจะเป็น ให้สะสมอัลบั้มอ่ะคือมันต้องมีการ์ดใดการ์ดหนึ่งที่มันออกยากอ่ะนะครับ อ่ะมาเปิดให้เพื่อนๆดูสักแพ็คหนึ่งแล้วกัน โอ้แล้วก็มีร้านค้าไอเทมจำกัดด้วยนะครับ มีลูกบาศก์แมวเหมียวด้วยก็คือถ้าหมุนเนี่ยมีโอกาสรับเพชรสูงสุดตามที่มันบอกเลยอ่ะนะครับ แต่แม่งขายโคตรแพงว่ะเหมือนผมไม่เติมหรอกมันแพงเกินอ่ะ อย่างแพ็กเกจเนี่ย 9.99 เหรียญก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ300กว่าบาทอ่ะโอ้โหแพงอ่ะผมไงผมก็ไม่เติมอยู่แล้วอ่ะ คือเอาตังค์เก็บไปเติมเกมอื่นดีกว่าครับผมว่าเกมเศรษฐีอย่าไปเติมเลยครับคือ GM ไทยเซิร์ฟไทยมันเหมือนมันหวังให้ผู้เล่นเติมอย่างเดียวเลยอะนะครับ แนะนำนะครับอย่าไปเติมเลยครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าอยากได้ตัวละครในอีเวนต์แต่ไม่ได้อย่าไปหวังอยากได้เลยครับในเมื่อ GM มันให้เรายากเราก็อย่าไปหวังอยากได้มันเลยนะครับ เพราะว่า GM เซิร์ฟไทยมันหวังอยากให้คนเติมอย่างเดียวอะมันไม่เคยแบบ ให้ของเราเลยบางทีอีเวนต์มันก็ยากเกินไงนะครับ อ่ะแล้วก็ถ้าซื้อแพ็ค เนี่ยครับจะมีมันจะแถมแพ็ค แถมมาด้วยนะเป็นแพ็คแถม1ใบนะครับ อ่ะเปิดเลยแล้วกันเนาะ1 2 3เอ้ยเดี๋ยว ผมดูช่องการ์ดแป๊บนึงว่าช่องการ์ดเต็มเปล่า อ่ะเดี๋ยวผมขอขยายช่องการ์ดแป๊บนึงนะครับ เอ้ยผมขอขายการ์ดเก่าๆทิ้งก่อน เพราะว่าผมขยายช่องการ์ดจนเต็มแล้วไงมันตันอยู่ที่300ไงนะครับ เดี๋ยวผมขอขายการ์ดนิดนึง อ่ะขายละ ขายปุ๊บมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยผมเปิดหมดนี่เลยแล้วกันเนาะเพชรอ่ะนะครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้อ่ะนะครับ พอยังไงมันเป็นตัวที่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยโหดอ่ะนะครับ มาดูดิว่า เดี๋ยวผมจะมาลองคาดเดาดูซิว่าถ้าผมเปิดแล้วเนี่ยการ์ดไหนมันจะออกยากนะครับ1 2 3โอ้โห แสดงว่าอันนี้ออกง่ายครับ แสดงว่าไอเนี้ยออกง่าย แต่ A บวกไม่ออกเลยครับ A บวกไม่ออกเลย มา200เพชรสุดท้ายครับ โอ้โห แม่งจะยากไปไหนเนี่ย โอ้โหจะยากไปไหนแสดงว่าการ์ดนี้ออกง่ายสุดครับ ไอ้การ์ดเดนิสอะเดนิส A อะแต่ A บวกไม่ออกสักใบเลยครับ A บวกไม่ออกสักใบเลย โอ้8ใบนี่สามารถแลกเป็น A บวกได้นะแต่มันใช้เยอะไปไหม โอ้โห8ใบแต่แลกเป็น A บวก1ใบโอ้โหแล้วมันจะคุ้มไหมเนี่ย นี่ครับ A บวกไม่ออกสักใบเลยครับ โหแสดงว่า แต่อันเนี้ยผมได้มา1ใบละ นะครับ เดี๋ยวขอดูข้างล่างก่อนดิ ถ้าเป็น10ใบนี่โอ้โห เพื่อนๆดูครับ มันจะใช้เยอะไปไหม แค่5ใบ6ใบก็เยอะแล้วนะนี่มันล่อสัก10ใบเลย โอ้โหแล้วใครแม่งจะหาเพชรเยอะ โหดู GM มันทำครับ โอ้ยยอมทำใจครับอีเวนต์ยากขนาดเนี้ยคือแบบโอ้โหยอมจริงอ่ะ โอ้โหแล้วเพื่อนๆลองนึกดูดิแล้วคนที่มีเพชรเพื่อนๆเพื่อนๆลองนึกดูดิขนาดคนที่มีเพชรเป็นหมื่นอ่ะ คนที่มีเพชรเป็นพันเป็นหมื่นอ่ะยังไม่ได้เลยมาเปิดแพ็คพิเศษอ่ะนอกจากคือถ้าดวงดีจริงอ่ะนะครับ เอาเป็นว่า เพชรผมหมดแล้วเอาคะแนน point ผมเต็มนี่หว่า ก็สรุปคือการ์ดที่ออกง่ายนะครับก็คือเป็นเดนิส ใช่ปะเดนิส A นะครับ เนี่ยออกอันนี้ออกง่ายครับ ออกง่ายสุดแสดงว่าไอ้ที่ออกยากคือ A บวก แสดงว่า A บวกออกยากนะครับแล้วก็ไอ้พวก ที่คาดผมกับที่มัดผมอันนี้ก็ออกยากนะครับ อ่ะก็เพื่อนๆก็ลองไปหาดูแล้วกันเนาะนะครับ ก็ใครที่มีเพชรเยอะก็ลองถลุงเพชรไปแล้วกันนะครับผมคงไม่หาแล้วผมว่ามันดูไม่ค่อยโหดอยู่แล้วแหละนะครับอันนี้ในความคิดเห็นผมนะถ้าเป็นความคิดเห็นของเพื่อนๆอาจจะโหดก็ได้เพราะว่าความคิดเห็นแต่ละคนไม่เหมือนกันไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านประกาศนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู buff เสริมนี่ว่า buff เนี่ยมันจะได้อะไรนะครับ นี่ครับ buff รู้สึกว่า buff เนี่ยจะได้เฉพาะไอตัวสองตัวละครใน1การ์ดนะ buff ที่จะได้นะครับถ้าอัพเต็มเวล30นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกที่ landmark ของฉันนะครับโอกาส 70% กักขังและจ่ายค่าผ่านทางอีกครั้งก็คือปืนฟองสบู่นะครับ ก็ดีเนาะนะครับเหมือนตัวนี้เป็นตัวละครสายล้มนะครับสายล้มเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ เหมือนชอบเล่นสายล้มมากกว่าสายวิกนะเพราะว่าสายล้มอ่ะมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะ ติดโดนลบถ้วยเยอะไงนะครับแต่ถึงจะโดนลบถ้วยอ่ะแต่ก็ คนก็ต้องซื้อไอ้อันนั้นอ่ะการคะแนนอันดับไม่ให้มันลดอ่ะนะครับ อ่ะแล้วก็มันมีเมนูรวมด้วยนะครับ ก็คือเอาการ์ด เนี่ยครับ เอาการ์ดเขาเรียกการ์ดเลยนะ ไอ ที่คาดผมกับไอเนี่ย เอาไปรวมกันนะครับมันจะสุ่มไอเนี่ยครับเดนิส A บวกแล้วก็เงานะครับหรือถ้าเกิดเอาเดนิส A บวก หรือเงาเนี่ยไปรวมกับ A บวกอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยตามแผนภาพเนี่ยที่มันเขียนไว้เนี่ยก็จะสุ่มตัวละครสุดฮิตมีทั้งหมด4ตัว นะครับ รู้สึกว่าผมจะมีที่คาดผมกับไอ้นี่นะผมว่าลองตีบวกสักให้เพื่อนๆดูหน่อยดีไหมเพราะยังไงผมก็ไม่หวังตัวละครตัวใหม่อยู่แล้วอะนะเดี๋ยวดูนิดนึงนะ เนี่ยครับเดี๋ยวผมเอา2อันเนี้ยมาตีบวกแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ ผมต้องการหา A บวก1ใบนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองรวมให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ว่ามันจะได้วัตถุดิบนะครับ อ่ะ อัพก่อน อันนี้สาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะยังไงผมก็ไม่หวังตัวละครตัวใหม่อยู่แล้วอะเนี่ยครับเอาการ์ดเนี้ยมาตีบวกนะครับ ไอ้พวกรองเท้าบูทกับเสื้อกันฝนนี่เอาตีบวกไปเลยเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อันนี้ขอเวลาตีบวกนิดนึงนะครับ โอ้โหยังไม่เต็มอีกครับ อ่ะเต็มละ แล้วก็เดี๋ยวไปตีอีกอันหนึ่งนะครับ อยู่ไหนเดี๋ยวหาก่อน นี่ครับ เขาเรียกว่าที่มัดผมนะครับที่มัดผม ขอคูณ2เลยได้ไหม โอ้ไม่ให้ครับให้แค่ 1.5 โอ้มาคูณให้ตอนท้าย มาเดี๋ยวเรามารวมให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็จะขึ้นว่าอีเวนต์รวมมันก็จะสุ่มนะครับว่าจะได้เดนิส A บวกหรือจะได้เงานะครับ ได้เดนิสนะครับ A บวก เดี๋ยวผมต้องไปหา เงาต้องไปหาเงาเดนิสต้องไปหาเดนิสอีกใบหนึ่งอะ ผมว่าแลกไอ้นี่มาเลยแล้วกันที่มันใช้8ใบอะ ผมจะเอาลองมารวมเอาตัวละครสุดฮิตอะนะครับ อ่ะแลกมาเลย อ่ะผมได้ A บวกอีกใบมาแล้วเดี๋ยวผมจะตีบวกให้เพื่อนๆดูแล้วกันก็เอา2การ์ดนี้มาตีบวกนะครับแล้วก็เอามารวมมันก็จะสุ่มตัวละครสุดฮิตนะมีทั้งหมด4ตัวนะครับ ที่ผมอยากได้นะมี ผมก็อยากได้ทุกตัวแหละนะครับเดี๋ยวมาดูว่าไอ้4ตัวเนี้ยตัวไหนมันออกง่ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวอัพตีบวกกันเลย ผมไม่หวังตัวใหม่อยู่แล้วอะ คือแบบถ้าเพื่อนๆมีเพชรคือการที่มีอีเวนต์แนวอย่างเงี้ยที่แบบให้เปิดแพ็คพิเศษหรือจะให้หาวัตถุดิบจากสุ่มแจ็คพอตอ่ะ คือถ้าเพื่อนๆมีเพชรไม่มากพอแล้วดวงไม่ดีเนี่ยอย่าหวังเลยครับว่าจะได้อ่ะนะครับ คือมันโอ้โหเกินจริงๆอ่ะ GM อ่ะนะครับ ไม่รู้จะยากไปไหนอ่ะอีเวนต์อ่ะบางทีแบบ คนที่หมดยอมทุ่มเติมอ่ะเพื่อที่เอามาทำอีเวนต์อ่ะ แต่กลับไม่ได้ครับ ผมว่าอย่าบ่นเลยครับเพราะว่าบ่นไป GM มันก็ไม่ให้หรอกครับ บ่นไปมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ คือบ่นไปก็ GM มันก็ไม่ทำให้อีเวนต์มันง่ายขึ้นอ่ะผมว่าเราก็ต้องยอมทำใจเล่นไปอ่ะนะครับ เพราะยังไงเกมเศรษฐีก็เป็นเกมที่ผมไม่ชอบเล่นอยู่แล้วไงนะครับ แต่ถ้าถามว่า ผมไม่ชอบเล่นแล้วผมจะมา cast ทำไมก็ผมก็อยาก cast อ่ะเพราะว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังชอบเล่นอยู่ไงนะครับผมก็เลยต้องมา cast อ่ะได้1ใบละแล้วก็ตีบวกเดนิสอีก1ใบนะครับ มันจะสุ่มตัวละครสุดฮิตไง อยู่ไหนนะ นี่ ผมไม่มีเงาแล้วอ่ะ เอาเงานี้ไปแล้วกัน รู้สึกว่ามันได้แต่ 1.5 นะมันไม่เคยให้คูณ2เลย โอ้โหค่าอัพแม่งแพงวะไม่เอาไม่เอา โอ้คราวนี้ไม่คูณแล้วครับ อ่ะ ต่อไปก็เอาไปรวมนะครับ นี่ก็จะขึ้นว่าอีเวนต์รวมนะครับมาดูกันว่าผมจะได้ตัวละครตัวไหนนะครับที่จริงอ่ะเพื่อนๆจะเอาเดนิสไปรวมกับเงาก็ได้หรือจะเอาเงามารวมกับเงาก็ได้เพราะว่ามันจะเขียนเนี่ยคือเอาการ์ดอะไรก็ได้อ่ะเอามารวมนะครับ มา1 2 3โอ้โห ได้เซียร่า เฮ้ยมันสุ่ม1 ใน 4ไม่ใช่หรอ หรือว่ามันยังมีการ์ดเยอะกว่านี้อีก เซียร่าผมมีแล้วอ่ะ โอ้โห ผมอยากได้การ์ด1 ใน 4นะแต่มันสุ่มไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวผมอ่านประกาศนิดนึงนะ <coughs> เดี๋ยวดูดิว่า เอาการ์ด A บวกนั้นไปรวมอ่ะมันมีโอกาสได้อะไร คือไอเซียร่าผมมีแล้วไงมีตั้ง2ใบแล้วอ่ะนะครับ อ๋อนี่ครับมีโอกาสได้ลาวีอองโรส โอ้ย ลาวีอองโรสเทพีเวอร์ดานดีโอดิน เทพีอูดดาร์กล็อกเซราน่าเอเรียลที่ถูกปลุกเทพีสกูและ เซียร่านะครับ1 2 3 4 5 6 7 8สุ่ม1 ใน 8อ๋อคือเหมือนกับว่าในแผนภาพนั้นน่ะมันขึ้น1 ใน 4เพราะว่า มันไม่มีที่ให้ใส่ไงต้องมาอ่านในประกาศแทนอ่ะนะครับอ่ะก็เป็นว่าก็ขอรีวิวอีเวนต์วันนี้กันเนาะก็เป็นอีเวนท์ที่เผาผลาญเพชรอีกแล้วครับ ก็ โอ้โหก็ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับพูดไม่ออกจริงอ่ะนะครับก็ใครที่อยากถลุงเพชรก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากหาตัวละครสุดฮิตก็ลองหาดูได้อะก็เอา A บวกไปรวมกับ A บวกอะที่ผมรวมให้ดูเมื่อกี้นะครับอ่ะไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ